ก่อน
นี่
ครับ พี่ต้องขอบอกกับเองเลยนะ ว่าเองมันคือลูกนอกสมรส แกเป็น อุบัติเหตุทางอสุจิของฉัน แกไม่มีสิทธิ์มาเรียกฉันว่าพี่
EFM จันทร์ช็อกโลกสุดตรีม
กูไปทำประกันชีวิตแต่ว่าก่อนจะทำประกันชีวิต ก็ต้องไปตรวจร่างกาย
ไปตรวจอะไรบ้างพี่
ตรวจทั้งหมดเลยแล้วเองตอบว่าไงเมื่อกี้นี้
ไม่ก็พี่บอกพี่ไม่ได้เป็น
ไม่ได้เป็นก็เลยถามว่า
ไม่เป็นโรคไม่เป็นโรคร้ายเหรอ
เอายังไงแต่พี่ตอบยังไง
ไม่เป็น
คนมั้ยหรือยังไง ไม่เป็นตลกหรือยังไงคือพี่กำลังจะสอนน้อง แต่น้องก็มุ่งจะเอาวิชาจากพี่ โดยที่ไม่คิดว่าพี่เป็นห่วงน้องๆเนี่ยเดี๋ยวเสร็จแล้วเนี่ยไปตรวจได้เลย
มันยังมีเปิดอยู่เหรอ
แหมระดับโอ๊ตแล้วพี่ว่ามันก็โทรกันได้หมดแหละ
อ๋อโทรให้หมอมาตรวจสุขภาพที่บ้านเลยเหรอ
เราก็ต้องไปตรวจหมอกันก่อนสิวะ
แล้วตอนนี้คือเขาต้องเอาเข็มแทงเราหรือเราเอาเข็มแทงเขาอะฮะ
แหมมันอยู่ที่เราว่าเราจะแทงเขาก็ได้
อ๋อ
หรือเขามาแทงเราก็ได้
มึงจะลุกมึงจะรับก็ได้
อ๋อไปไกลไปไกล
ซีเรียสปีละหนึ่งครั้งพอ
ตรวจร่างกาย
ปีละหนึ่งครั้งที่มึง3คนเนี่ยจะมาเจอกัน
เจอกันปีละครั้งพอ
ใช่
อ๋อไม่ได้ตรวจร่างกาย
ตรวจสุขภาพจริงๆเพื่อความ safe ปลอดภัยเป็นห่วงเป็นห่วงโอเคขอลาไปก่อน
เดี๋ยว ฝากเลยเหรอ
หมดแล้วชั่วโมงหลังพี่
ไม่ได้หมดไม่ได้หมดชั่วโมงแล้วมึงหมดแรงแล้วพี่
คุณแม่ซีนเล่นกับใครดีครับวันนี้มีพี่ตั๊กโอ๊ตอาร์ตครับ
จริงๆชอบพี่โอ๊ตมากแต่อยากเล่นกับพี่ตั๊ก
เอาเลยครับ เรามาด้วยกันได้
พี่ตั๊กฮะขอรางวัลครับพี่ทาสีกันแล้ว
ขวานอะไรทำให้หายตกใจ
ใบให้ว่าเป็นเพลง
โอ้โอเอเอ
เฉียดไปนิดเดียวเอง
เพลงใหม่พี่ปามี่
ติ๊กทอกติ๊กติ๊ก ติ๊กทอก
ที่ทอกหาอะไรเลยพี่
เก่าสัสแหมมึงไม่รอดจากดาดาดำเลยอะ
ขวานเอ้ยขวานมาก
ให้มาผมให้
ได้ค่ะ
ผมขอให้
เขาให้เขาตอบถูกแล้วพี่
ได้ถูกแล้วพี่
ก็จะให้อีกไง
ได้ค่ะพี่
ให้อะไรอีก
โอเคที่ทาสีนี่ไง
ได้ไปแล้วได้แล้วได้แล้ว
ก็จะให้ไปอีก
มันมีอันเดียว
ก็จะให้ไปอีก ทำไมต้องมาหักหน้ากูด้วยวะ นี่พี่ของน้องนะ
พี่ของน้องนะ นี่พี่ของน้องนะ
เหี้ย โทรศัพท์ใครอะโทรศัพท์ใครโทรศัพท์ใคร
พี่ตั๊ก
พี่ตั๊กรับโทรศัพท์เลยรับเดี๋ยวนี้รับเลย
จ้าอา
ทำงานอยู่หรือเปล่าจ๊ะ
ว่างอยู่ครับอาจ๋า
กรมธรรม์เล่มแรกที่ค่ารักษา60 ล้าน มาเรียบร้อยแล้วเสร็จแล้ว
ครับอาผมจะบอกกับอาว่าผม หมดเนื้อหมดตัวแล้วอา ไม่มีเงินจ่ายแล้วอาผมอัดรายการอยู่ นะเดี๋ยวผมจะหาเงินมาจ่ายให้ทั้งหมดเลยครับอาโอเครักอาครับ
หนึ่งประโยค เขาโทรมาหาผมแล้วว่าให้ไปรับผมรับผลมาเรียบร้อย
ฟังนะอา
แล้วก็พรุ่งนี้เป็นวัน
ผมจัดรายการวิทยุอยู่ เป็นรายการสด จันทร์ช็อคโลก
นี่รู้ทั้งประเทศแล้วอา
ตอนเนี้ยเขารู้กันทั่วแล้วอา
ว่าทุนประกันเท่าไหร่
ว่าผมอะทำประกันเยอะถ้าเมียของผมรู้เมียอาจจะมาฆ่าผม แล้วเมียผมก็อาจจะรวยนี่มัน4 ทุ่มแล้ว อาโทรมาขายประกันกับผมตอน4 ทุ่ม
สบาย
แน่จริงพูดเรามาในนี้ดิ
กินน้ำไม่ได้กินฝา
โอ้
พี่กูไปหมดแล้วสายแรกคุณกรณ์สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
กรจ๋า 4:20 นิดๆเริ่มดึกๆแล้วแหละถ้าเกิดหนูเนี่ยมาทำเสียงแบบว่าผมอยู่
โอ้
ซึมซึม
มันไม่มีคนดูพี่ก็ลองปรับโทนเสียงหน่อย เรียนที่ไหนครับ
ครับครับ
ผมเรียนอยู่ที่นี่ครับผม
ครับ
สวัสดีครับชื่ออะไรครับผม
พี่กรณ์ครับ
เรียนที่ไหนครับลูก
พิษณุโลกครับ
ไอ้งี้
โรงเรียนอะไร
วิทยาลัยพนิชยการพิษณุโลกครับ
โอ้ย
ยังไม่จบ
ยังไม่จบ
ซ้อนหย๋อนพร้อมแล้วเชิญ
รองเท้าอะไรหายากที่สุด
รองเท้าหาย
ใช่ครับพี่
วางหูไปก่อน
ถามจริงนี่คือคำตอบเหรอ
ครับให้แก้ตัวไหมพี่
แต่ถือว่าดี เอา
มีเหรอ
เอามา
ลองดูลอง
อาหารอะไรดัดจริตครับ
ชามะนาว
หอยเป่าหือ
ให้ใบ้ไหมพี่ เฉลยนะครับ
ครับ
เคบับครับ
อ๋อคือบาปอัจฉริยะป่ะ
อัจฉริยะไหม
อะไรขวางอะ
อะไร
น้ำลายผมขอถามกลับได้ไหม
ได้พี่ตั๊ก
ข้าวสวยกับข้าวเจ้าแตกต่างกันตรงไหน
เขียนได้เหมือนกันครับพี่ครับ
ไม่ใช่ข้าวสวยเนี่ยมันจะเป็นเม็ดธรรมดา
ไม่ใช่
ข้าเจ้าเนี่ยข้าเจ้าเป็นสาวเชียงใหม่
มันสาวเจียงใหม่ ให้บอกเข้าใจจะเป็นสาวแล้ว
เอาให้เงียบ
แต่พอแล้วลูก ถามได้ฮาได้อย่าลืมดิว
ลืมดิว แต่อย่าลืมดิว
พี่ตั๊กผมขอแกไม่มีสิทธิ์สักรอบเลยพี่
ก่อน
นี่
ครับ
พี่ต้องขอบอกกับเองเลยนะ ว่าเองมันคือลูกนอกสมรส แกเป็น อุบัติเหตุทางอสุจิของฉัน
อุบัติเหตุอะไร
แกไม่มีสิทธิ์สุดท้ายแล้วแกไม่มีสิทธิ์
โอเคได้ แกไม่มีสิทธิ์มาเรียกฉันว่าพี่ ไป
ครับ
กูอยากกลับบ้านแล้วก่อนกูเหนื่อยแล้วเนี่ย
EFM จันทร์ช็อคโลกสุดตรีม